สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้โอ้โหลมอาจจะแรงนิดนึงนะคุณผู้ชม วันนี้ฟิล์มพามาชมที่ดินสวยๆเลยเนาะด้านหน้าติดถนนลาดยางแถมวิวภูเขาลูกโตๆแบบนี้เลยบรรยากาศดีมากที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเขาพญาเดินธงนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี แปลงที่พามาชมในวันนี้นะคะ ขนาด 23 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา โอ้โห แปลงนี้เนี่ยสวยมาก รูปทรงเขาเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลยนะ หน้ากว้างติดถนน อันนี้เราปักธงให้คุณผู้ชมดูเป็นแนวไว้ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณ 80 เมตรเนาะ ความลึกเนี่ยประมาณ 480 เมตร คุณผู้ชมยกแปลงนะ ราคาอยู่ที่ 7,590,000 บาทโฉนดครุฑแดงด้วย แปลงนี้นอกจากจะเห็นวิวภูเขา นอกจากจะติดถนนแล้วนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นเนินสูง อันนี้เป็นเนินตามธรรมชาติเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยสวยมากๆเลยเนาะ ถ้าไปยืนตรงนั้นเนี่ยก็คือจะมองเห็นหมดเลย แปลงนี้นะเหมาะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ที่ดินเนี่ยจะสร้างบ้านพักก็ได้ เป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นร้านอาหารก็ได้ เป็นคาเฟ่ก็ได้ เพราะว่าบรรยากาศเขาเนี่ยคือดี วิวเขาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะ มันเกือบจะ 360 องศาแล้วนะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ ฝั่งถนนทางด้านนู้นเนี่ยก็มีวิวภูเขาเนาะ แปลงนี้บอกเลยโซนนี้น้ำไม่ท่วมนะ นี่ขอบเขตถึงฝั่งธงทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็ลึกไปนู่นเลยตามแนวที่เขาถ่ายไว้นะคะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 480 เมตร เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลย ไม่มีหักไม่มีอะไรเลยนะ นี่เดี๋ยวเราไปดูถนนทางเข้ากันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้มันก็จะมีทางให้รถเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาทำการเกษตรอยู่คุณผู้ชม หรือถ้าคุณผู้ชมยังไม่สร้างบ้านพักเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้หรือว่าจะปล่อยให้เขาเช่าก็ได้ เพราะว่าในโซนนี้เนี่ยเขาก็จะทำพืชไร่พืชสวนกันนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะ ถนนเส้นนี้ก็คือเส้น 2007 คุณผู้ชมไปทางด้านนี้ก็คือทางด้านทิศใต้นะ ตรงไปเนี่ยจะไปเจอถนนเส้น 3017 นะคะ เลี้ยวขวาจะเข้าไปในตัวอำเภอพัฒนานิคม ห่างจากตัวอำเภอเนี่ยประมาณ 5 กิโล เลี้ยวซ้ายจะเข้าไปในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ห่างจากเขื่อนนะคะประมาณ 6 กิโลเนาะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองลพบุรีเนี่ยประมาณ 40 โล ห่างจากดอนเมืองนะคะประมาณ 135 กิโล ทางด้านนี้ฝั่งทางด้านทิศเหนือที่ตรงไปทางด้านนี้นะคะ ก็คือจะไปถนนเส้น 3333 เป็นถนนที่จะไปจุดชมวิวเขาพญาเดินธง ซึ่งตรงนี้นะอยู่ห่างจากจุดชมวิวนะคะ ประมาณ 20 กิโลเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม แปลงนี้เนี่ยมีครบเลยถ้าเกิดเรายืนอยู่บนถนนเนี่ยมองเข้าไปก็จะเห็นเนาะว่ามันเป็นเนินอย่างที่ฟิล์มแจ้งนะคะ ย้ำกันอีกทีนึงนะ แปลงนี้นะคะ ขนาด 23 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวา อยู่ที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดพันธะนะคะ ราคายกแปลงอยู่ที่ 7,590,000 บาท ถ้าใครสนใจนะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0805635394 คุณผู้ชมลืมแจ้งนิดนึงเสาไฟก็คืออยู่ด้านหน้าแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องไฟฟ้าประปาไม่ต้องกังวลนะคะ แถวนี้ไปนิดนึงก็จะมีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยกับแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ